สวัสดีครับผม สิบสาม มีนาหกเจ็ดฮะ อันนี้เรามาดูงานหุ้มเสาฮะ ไม้ประดู่ฮะ งานหุ้มเสาไม้ประดู่ อันนี้ส่งที่ด่านช้างสุพรรณบุรีครับ นี่ฮะชั้นล่างฮะ ตัวนี้เป็นชั้นล่าง งานหุ้มเสาชั้นล่าง ไม้ประดู่นะครับ
ว้าว
จากพื้นขึ้นมาจะเป็น หนึ่งเมตรฮะ ตัวนี้หน้าหน้าสิบสี่นิ้วครับ ไปเหาะไปไปหุ้มเสาเสาปูน เก้าคูณเก้าฮะ แต่เราทำกล่องให้เป็นสิบสี่ให้ใหญ่ขึ้นให้ดูสวยงามครับ พักสองแต่หน้าสิบสองนิ้วครับ นี่ครับ นี่ครับดูสวยๆนี่เลยครับ นี่ครับ ลูกค้าบอกติดกระพี้หน่อยเฮียขอติดกระพี้หน่อย เพื่อสวยๆเลยครับ เราจะแนบกระพี้ให้ตามธรรมชาติของไม้ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ งานไม้ประดู่งานหุ้มเสาด่านช้างสุพรรณฮะ พรุ่งนี้ไปติดตั้งครับพร้อมติดตั้งครับ ยาวประมาณสามเมตรครับ ยาวประมาณสามเมตร เสาเสามุกหน้าฮะนี่เขาเป็นเสาปูนเราเอาไม้ไปหุ้มให้ครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยฮะงานไม้ประดู่พร้อมติดตั้งฮะ ราคาพิเศษช่วงนี้ต้นละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ต้นละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ และนี่ประตูหนึ่งบานฮะ ประตูไม้ประดู่ครับตัวนี้ครับ เกรดพรีเมียมครับ ไม่มีกระพี้ ประตูเอาแบบไม่มีกระพี้แต่หุ้มเสาต้องให้การให้ติดกระพี้ ประตูบานนี้รับประกันไม่ยุบไม่ห่างห่างหาวยุบเปลี่ยนคืนครับ แปดขนาดแปดสิบสองร้อยฮะ ขอขอบพระคุณลูกค้าอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ โอเคนะครับ ประจำวันที่สิบสามมีนาคมหกเจ็ดครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ